สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสามหน่วยในงวดของวันที่ สิบสอง นะคะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะพี่ๆโอ้ยังอยู่ที่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่นะคะ ไม่ไปไหนเนาะ ก็ขอไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มาแบ่งปันสูตรหนึ่งเม็ดเดียว สูตรนี้ก็จะเน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆ ก็ถือว่าสูตรนี้ก็เดินเดินอยู่นะคะพี่ๆ ช่วงนี้ก็ถือว่าเข้าเนาะ ก็ยินดีกับพี่สายรูดวิ่งด้วยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะให้เด่นไปที่ สามกับสองนะคะ สามกับสองของเราเมื่อวานนี้มาทั้งสองตัวนะคะพี่ๆ ก็ยินดีด้วยท่านใดที่จับไปเป็นแนวทางเนาะ สามกับสอง เด่นสาม สองมาทั้งสองตัว วิ่งลูดนะคะน้องเอสเน้นสองนะคะเมื่อวานนี้ส่วนสองของเรานะคะมาเข้ารอบปกตินะคะเลขล่างเจ็ดสอง เจ็ดสองนี่น้องเอสเน้นให้เลยนะคะพี่ๆยินดีด้วยนะคะ แล้วก็โค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ก็เจาะให้เข้าที่สองเจ็ดนะคะพี่ๆในตารางมาที่สองเจ็ด ในรอบปกตินะคะ แล้วก็ เข้าตัวไหนบ้างนะคะตาราง เจ็ดสามนะคะพี่ๆเจ็ดสามมาในเลขตารางแล้วก็สองเจ็ดเจ็ดสอง ส่วนรอบอื่นนะคะไม่มาเนาะตารางเข้าไปที่แค่สองเจ็ดกับสามเจ็ด ส่วนเด่นที่สามมาที่สามแปดแล้วก็เจ็ดสามนะคะพี่ๆ ก็ยินดีกับสายรูดวิ่งนะคะแล้วก็เลขตารางเนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวมาตามต่อนะคะวันนี้ก็เริ่มต้น อาทิตย์ใหม่แล้วนะคะพี่ๆวันจันทร์ก็ขอให้เฮงปังๆนะคะมีหวยลาวพัฒนาด้วยนะคะพี่ๆส่วนท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะคะสามารถไปที่ชุมชนได้นะคะเดี๋ยวน้องแอดจะให้ ไอ ดี ไลน์ นะคะอยู่ที่ชุมชนนะคะสามารถเข้าไป เพิ่มเพื่อนได้นะคะพี่ๆแล้วก็ทักหา แอดนะคะพี่ๆเนาะ ก็เดี๋ยวมาตามเลยนะคะวันนี้เนาะก่อนไปรับชมก็ฝากคำเตือน แนวทางตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ วันนี้นะคะได้เด่นนะคะพี่ๆ เจ็ดยังเด่นอยู่นะคะพี่ๆวันนี้ได้เด่นที่เจ็ด
กดแล้วนะ
วันนี้ได้เด่นที่เจ็ดนะคะพี่ๆ เด่นที่เจ็ดแล้วก็ หกนะคะพี่ๆเด่นที่เจ็ดกับหก ส่วนตัววิ่งตัวรูดวันนี้นะคะ ตัววิ่งตัวรูดวันนี้น้องเอสให้วิ่งรูดไปที่ หกนะคะพี่ๆท่านใดชอบตามนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ขอให้ปังๆทั้งหวยฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ ในตารางก็จะมีหก มีเจ็ด มีสอง แล้วก็มีสี่ มีเก้านะคะ แล้วก็มีสาม เด่นนะคะพี่ๆเด่นที่หกกับเจ็ด เน้นนะคะเน้นไปที่หกสอง หกสอง หกสี่ หกสาม แล้วก็ หกห้า หกแปดนะคะพี่ๆสำหรับ แนวทางนะคะวันนี้เนาะท่านใดชอบตามนี้ได้เลยนะคะขอให้มาเด้งๆปังๆนะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ